ออกมาขี่มอเตอร์ไซค์เล่นตอนเช้าก่อนที่เรามุ่งหน้าไปลี่เจียงนะครับ ก็มีโอกาสได้ออกมาถ่ายรูปกันก่อน เป็นเมืองที่สวยมากนะครับมีภูเขาน้ำแข็งให้เห็นข้างบน ภูเขาน้ำแข็ง อากาศเย็นสบาย ขับรถมาชมเมืองในตัวเมืองต้าลี่